โห
เตสักเวทิกา อีกวิริยะทาน ปัญญาให้เกิดแก่ฉัน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ทโยทวี แก่ชาติและประเทศไทยเอิญ
ปัญญ
าทุสินทิ ตะเลเตเต
ทิโนวาเทนะมามิหัง ครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ครูอาจารย์ด้วยครับ